โอเคครับผมก็ต้องขอ Good Morning วัยรุ่นอเมริกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisuk ch นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Line Rangers เช่นเคยนะครับคนดูวันนี้ก็มาอยู่กับแผน meta มาเลของผมเองนะครับคนดูนี่ <laughs> หลังจากที่ผมหายไปหลายเดือนนะครับกับการที่ไม่ทำคลิปเลยนะคนดูก็ผมกลับมาแล้วนะครับคนดูช่วงนี้ผมก็ติดเรียนนะครับเออก็มาละเตอร์เริ่มกลับมาจะทำคลิปแล้วนะคนดูก็มาอยู่กับแผน meta มาเลของผมนะครับหลังจากเดือนที่แล้วที่ผมยังใช้ดาวินชีหรือว่าตัวอะไรไม่รู้อ่ะคนดูเดี๋ยวก็ขึ้นคลิปให้ดูเลยนะครับเออไม่รู้ว่าผมตัดลงหรือยังนะนี่แต่ว่าเดือนนี้เต้มันได้ collabo ใหม่เลยนะครับมันชื่อเทพ เทพยุทธหรอมันชื่อเทพยุทธยูฉือเต่าเรนนะหรือเรียกสั้นๆว่าเต่าเรนนั่นเองนะคนดูก็มี combo หยุดห้าวินะครับ เออนี่ก็ skill มันก็คล้ายๆจระเข้อยู่นะเพิ่มอัตราความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะครับแล้วก็เพิ่มอัตราติด critical ก็คือแบบตีพื้นที่หรือเปล่า ตี critical นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิอันนี้ก็เป็นอันนี้ตีพื้นที่นะครับคนละ skill ไนเตอร์ นี่ skill skill แรกนะก็คือทะลุมาตานะนี่ทะลุมาตาแต่อันนี้มันเป็น buff ไงมันไม่ทะลุมาตานะคุณดู skill damage มาทะลุมาตานะก็ยี่สิบแปดเท่าอีกนะครับคุณดูก็ทำให้ศัตรูชะงักอีกห้าวินะครับคุณดูเออ ก็มา combo กับเจสสิก้าแสงของผมนะก็มีอดัมด้วยนะ stun นะ โอเคครับก็คือ meta มารีธาตุน้ำของผมก็มีลูเดียนนะครับก็หยุดห้าวิแล้วก็ช้างน้อยเอลลี่หยุดห้าวินะครับแล้วก็เต่าเลนหยุดห้าวิแล้วก็โพไซดอนของเดือนที่แล้วนะครับก็ ไม่มีหยุดห้าวินะแล้วก็มากอบลินสเลเยอร์หยุดอีกห้าวินะครับคุณดู โอเคผมก็มี meta มารีนะชินจังผมมาไม่ทันนะคุณดูถ้ามานะผมว่าโอ้โหโคตร โคตรโหดเลยนะทีมนี้ก็จะได้ตัดตัวกอบลินออกนะก็เอาชินจังมาแทนนะคุณดูก็ผมกำลังหาชินจังหรือว่ารอคอร์โบนาที่มันแบบโหดพอๆกับชินจังเลยนะคุณดู ผมว่าที่ชินจังมันโหดมันโหดด้วย skill แล้วก็ความสามารถ hyper มันด้วยนะคุณดูนะเออ ว่าทีมผมก็ยังขาดแบบ ขาดเกียร์ฮะเกียร์เจ็ดดาวก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นนะดูเกียร์ก็ก๊อกก่อยกำลังกองแกงมาลองมาแรงมับปะปะแปงนะเกียร์ใกล้เกียร์ฟรีอยู่เลยนะคุณดูหนังสือก็ยังเกียร์ฟรีอยู่เลยนะ ก็คือแบบสุ่มเกียร์ไม่ได้เลยนะคุณดูเออดูนะเดือนนี้ผมก็สุ่มไปอะไรแล้ววะคุณดู อ่าเดือนนี้ผมสุ่มกาชาเกียร์ไปสองครั้งอยู่วะ เออผมก็สุ่มไปสองครั้งอยู่วะคุณดูนึกว่าสุ่มไปเยอะว่ะก็สองครั้งก็เยอะอยู่นะคุณดู ก็สี่ร้อย ruby ไม่ได้เลยเลยนะคุณดู so sad so bad so แก๊สมาเลยอะ แล้วจะสุ่มเดือนไหนวะสุ่มไปเยอะอะคุณดูเอออันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะช่วงนี้ก็ไม่ได้มาทำกิจกรรมเลยนะคุณดูเออก็ พูดบ้างทำเพลงแล้วจะไปตะลุย พี วี พี กันเลยดีกว่าคุณดูนะก็ช่วงปิดลีกด้วยนะผมก็เริ่มดันมานะตอนแรกอยู่ประมาณทองกว่าผมก็ดัน ไต่มานะซื้อด้วย รูบี้นะผมซื้อขนไปประมาณ สิบห้ารูบี้ได้มายี่สิบผลใช่ปะ เออขนนกเนี่ยเออสิบห้ารูบี้ได้มายี่สิบขนผมก็ไต่จากทองขึ้นมาเพชรสองเลยนะคุณดูนี่ชนะมาสิบห้าครั้งอ่ะ ไม่ใช่มาอัดคลิปปุ๊บแพ้เลยไม่เอานะเตอร์ โอเคครับคุณดูผมว่าทีมนี้ก็ตึงอยู่นะ มีตัวบินว่ะเตอร์ตัวการบินยังไม่ max นะ เราต้องวิเคราะห์ทีมเขานะคุณดูเนี่ย ส่วนมากระระดับนี้ก็เกียร์เริ่มตึงแล้วนะแต่ว่าผมว่าทีมนี้น่ามีดาบไม่ดาบน้ำก็ง้าวเพราะว่าเขาทันเนี่ยผมว่าเขาน่าใส่ให้ตัวนี้นะคุณดูแบบว่าไอเตอร์มันตึงอยู่ละ เพราะพี่มากับแบบเมตามาลีนะครับก็คือห้าตัวนี้เลยนะ น้ำมันชนะไฟหรือเปล่าคุณดูแต่ว่าแพ้ไม้ใช่ไหมไม่รู้ว่าคุณดูใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคุณดูนะไอเตอร์ไม่รู้อะไรเลยนะ เน้นถ่ายอย่างเดียวครับไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นเนื้อหาเลย มาเลยครับจังหวะนี้โอ้โหอดัมไม่บัฟวิ่งเลยวิ่งอย่างช้าเลยอะทีมเรา ทีมผมก็จะเน้นแบบแล่หนืดนะคุณดูนะก็ผมมีสาม ไอ ดี นะก็ไอแต่ละ ไอ ดี ก็ไปแนวทางตัวเองเลยนะ ไอ ดี แรกของผมก็ไปทาง ทางเออเขาเรียกว่าอะไรว่าตัวหนืดอ่ะไอ้นี่ตัวหนืดนะไอ้นู้นแร่หนืดนะไอดีหนึ่งผมก็คือแร่หนืดไอดีนี้ก็คือตัวหนืดนะก็อีกหนึ่งไปทางสายการบินนะโอ้โหสู้ไม่ไหวว่ะคุณดูผมบอกแล้วไม่ไม่ดับน้ำก็ไอ้นั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าเกียร์มันเริ่มเห็นความต่างแล้วนะคุณดูนะถึงตัวเราจะเท่ากันแต่ว่าเกียร์ก็ แบบเกียร์มันห่างชั้นกันนะคุณดูก็สู้ไม่ไหวนะคุณดูเออถึงตัวจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกียร์เขาเป็นดาบน้ำเงาเราก็สู้ไม่ไหวนะผมรู้สึกว่า มันเริ่มแบบ มันเริ่มเกินความสมดุลแล้วอ่ะ <laughs> เธอสู้ไม่ไหวอ่ะ <laughs> เธอท้อว่ะคุณดูโหถ้าเจ๊ใส่ตึงอย่างเงานะโอ้โหไม่ได้เกิดละเกมนี้ ก็คือรอบทวะไม่ได้เลยเลยกงกงเกียเกียโทวงโทวะเซตซุนงเซตนาก็ไม่ได้เลยเลยอ่ะ ไฮเตอร์ได้รอบที่เขาไม่ใช้กันนะโอ้ยรอบนักสืบเอลซ่าก็ไม่ได้เอลซ่าที่เขาใช้กันได้นักสืบนะคุณดูรอบไปเยอร์ฟอร์สไม่ได้สักตัวเลยรอบนี้อ่ะเออหวังว่าโคโลโบไนเตอร์จะได้สักตัวนะ โอ้ยแต่ว่าทีมเขาก็ต้องหยุดห้าวิเหมือนกันละวะมาดิครับโอ้โหเจอเมตามารีเตอร์เข้าไปดิ อืดเลยฮะเฮ้ย เฮ้ยกูดูอะไรวะเฮ้ย เนี่ยคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย เตอร์สปอนเซอร์เองนะครับใครก็อยากสนับสนุนผมก็กดไลค์ก็แชร์คลิปนี้ไปแล้วกันนะคุณดูเออ โอเคก็ติดเกมมืดไปนะเกมมืดผมก็สุ่มได้ตอนที่มันเพิ่งมานะคุณดูเอ้ยมาตอนไหนอะเดือนที่แล้วไหมที่แสงมืดเก่ากลับมาสิ้นเดือนอะเออ ก็ได้เกมมืดมานะก็ผมก็เก็บไว้นะก็คือ เก็บตัวรอมันมานะคุณดูก็สุ่มประมาณครึ่งหนึ่งของตัวที่ผมมีอยู่ก็ได้นะ เออแล้วก็พอมารอบโคโลโบผมว่าโคโลโบมันยังไม่สุดนะ มันจะสุดแต่ก็ไม่สุดนะเออไปดูท็อปดีว่าเขาใช้กันหรือเปล่านะคุณดู เอ้ยคนไทยติดว่าเดือนนี้อ่ะ เห็นไหม เขาใช้แค่ต่อเลนตัวเดียวนะคนดูแต่ว่าเขาไม่ใส่ดาบเงาด้วย แปลว่าคนนี้ดาบดาบเงาเขามีกี่อันสอง สองสามมีสี่ชิ้นนะคนดูก็ถือว่าตึงอยู่นะ ผมว่าเขาน่าจะรอแบบดาบกับเงามาอีกทีนึงน่าใส่เจ็ดแสงนะแต่ว่าเขาใส่บาร็อก เนื่องจากบาร็อกมัน โอ พี กว่าหรือเปล่าไม่รู้อ่ะคนดู มันยืนไกลกว่าหรือเปล่า เขาใส่เกียร์วิ่งไงเจ็ดแสง แล้วแต่เขานะเต้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าทนายกับเอลซ่าก็ยังตึงอยู่นะคนดู ให้คุณมีดาบเงาโลกก็ใจดีกับคุณโอ้โหไม่เกี่ยวอะไรเลยเตอร์ ว่าทีมนี้น่าจะ meta นะสามสี่ตัวบนเนี่ยห้าตัวบนใน meta มาเลย เตอร์ก็อยากสู้ครับรู้ว่าเสี่ยงแต่ใจขอลอง เพลงของพี่ตูนบอดี้สแลม มาเลย เตอร์ไม่กลัวอะไรอยู่เลยครับกลัวอย่างเดียวกลัวแพ้ฮะ โอ้โหนอนใส่วิ่งมารวดเร็วเลยอ่ะไม่ใช่มันใช้ skill ได้โอ้โหตัวไหนวะใบปะ ขอลำนำมาได้ปะโอ้โหลืมไปทีมผมไม่มีลำนำว่ะสะท้อนไปแล้วกันไอ้ลูเดียสะท้อนไปแล้วกันกับหยุดฮาวีไปแต่สู้เขาเฮ้ย โอ้โหโดน โดนอะไรไม่รู้ใบมาทั้งแถบเลยว่ะคนดูตึงเกิน ผมบอกเลยนะครับถ้าผมมีเอลซงเอลซ่านะ โอ้โหได้แต่นึกถึงอดีตทำไมเติมไม่สมหามัน โอเคเขาพัดมาก่อนว่ะโอ้โหแล้วกดจังหวะผิดได้ไม่เป็นไร มือมันลนฮะมือมันลนไม่ได้อัดคลิปนาน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู โอ้โหก็กดโล่ว่ะเขาไม่กดน้ำแข็งเลยรอรอเขากดน้ำแข็งกัน โอ้โหมาดิเฮ้ยโอ้โหทำไมตัวเราเริ่มเหนื่อยวะคนดู สตันครับตอนนี้ผมว่าดัตมันไม่ตึงเท่าอดัมนะอดัมมันตึงกว่านะ ไม่ครับผมไม่มีดัตไงมีแต่อดัมไง ไว้ตัวที่มีฮะโอ้โหขอโทษครับพี่พี่จะรู้ผมเลย โอ้โหพี่ก็ถึกเกินเยอะแล้ววะเนี่ย ตอนคริสต์มาสก็สุ่มไม่ได้เลยเลเตอร์เตอร์ละท่อก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้วนะครับใครอยากเก็บรูบี้รอเลเตอร์ไม่รอเลเตอร์รอดาบกับเงาพอนะ แบบขอแบบทักษะแบบโดนแน่นอนประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเตอร์จัดแน่ โอ้โหโอ้โหดัดลูกพี่เกียร์เจ็ดดาวกี่ช่องวะเนี่ยตึงขนาดเนี้ย เอ้ยไอ ไอป้อมสกิปป้อมนี่มันคนละโบแล้วคนดูไฟเยอร์ฟอร์สไหม ไม่รู้ว่ามีแต่สายตื้มครับผมก็คือสายฟรี โนหนึ่งล้านของโลกนะครับคุณดูเออ โอ้โห บอกมาสี่สิบเก้าเลยว่ะคนดูไหนดูดิดัดเขาใส่เกียร์อะไรวะตึงจัดเลยโอ้โหผมบอกแล้วสายเติมนี่ว่าเราอะ โอ้โห ตึงจัดเลยอ่ะบอกสิบหกละเอามันใส่เวทวะ เขามาลดแร่คนดู ผมว่ามันก็แร่น้อยอยู่แล้วนะมันยังเป็นเดือนของมันอยู่ไอ้คนดู อืมทีมนี้ก็ตึงนะมีแสงมืดแม็กเริ่มไม่สู้นะเริ่มไม่สู้ตัวบินแม็กนะ อืมทีมญี่ปุ่นด้วย ผมว่ามีตัวที่ตึงๆอยู่ก็เซตบนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแล้วก็ดัดด้วย ก็มาลองหน่อยละกัน ทีมเขาท่านไม้เยอะนะ เออแต่ทีมผมธาตุธาตุน้ำเยอะนะเสียเปรียบนะคุณดู ดัดโอ้โหดัดไม่วิ่งเลยอ่ะเออไม่มีนี่หว่าโอ้โหไม่ทีมเขาอินุยาชาวิ่งอย่างไวเลย นี่ เจอตามตะฉีเข้าไปดี ก็เราไม่สามารถเห็นได้นะก็คือคอมโบหยุดห้าวิของเรานะคุณดู เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันหยุดเมื่อไหร่นะแต่ว่ามันต้องหลังจากที่เราปล่อยเกมมาแล้วสิบวินะผมก็ไม่รู้เขานับยังไงสิบวิ มันน่าจะมีเวลาบอกหน่อยละกันนะเออ โอ้โหเกมมืดสาบอย่างดีอ่ะคุณดูดูดิ โอ้โหไม่รู้ตัวไหนใบใบดีอยู่ โอ้โหเขากดอะไรนั้นแล้ววะ โป้งไปดิโอ้โหยืนไม่ได้เลยอะทีมเรา โอ้โห เจ๊แสงเอาหน่อยน้อง อยากใส่เกียร์ดีๆให้เจ๊แสงว่ะคนดูแต่ว่าไม่มีเกียร์ให้มันใส่อ่ะโอ้โหใครอยากสนับสนุนผมก็ ดูดงโดเนทไปนะคนดูนะหรือว่าแบบร้านเติมเกมแล้วก็อยากสนับสนุนก็สนับสนุนมาได้นะคนดูเออเดี๋ยวผมโปรโมทให้เลย โอ้โหอยากใส่เกียร์ดีๆให้เจ๊แสงว่ะคนดูไอดีหลักก็ยังอยากได้เจ๊แสงกับบาวล็อกอยู่นะ บาวล็อกผมไม่น่าข้ามเลยผมนึกว่าโคโลบูโคโลนั้นจะดังนะเออผมสัตว์เก็บ เสียดายว่ะเออบาล็อกมันมาเดือนมีนาหรือว่าพฤษภาหรือว่าคนดู ไม่รู้เหมือนกันว่าลืมแล้วว่ะโอเคชิวๆนะเกมนี้มาตาสุดท้ายแล้วคนดู ก็มีตาอินเดียละเอ้ยเมตามาลีของเรานะคนดูอินเดียเลยว่ะเด้อ นี่ผมก็ตั้งเป็นธงชาติมาลีนะก็ใครมาตีก็มาอย่าตีผมเลยนะคนดูเออนี่ก็ชื่อเตอร์ศูนย์สองนะ อู้ทีมนี้น่าเกลียดตึงนะคนดูนี่มาเจอจินจังดีกว่า ผมให้จินจังเป็นแบบเบอร์ top ของ meta มาลีธาตุน้ำเลยนะ แต่ผมไม่มีนะ โอเคเอ้ยผมก็ไม่มีโทวะเหมือนกันนี่หว่าเออถ้ามีโทวะนี่ตึงอยู่นะ มาเลยก็คือผมส่วนมากผมจะมี meta ที่เขาไม่เล่นกันนะคุณดูเออ เออก็ประมาณนี้แหละ meta ที่ไม่ใช้กันนะ กอลงกอบลินเอลลงเอลลี่ประมาณนี้นะ โพเซดงโพเซดอนนะเออ meta ที่เขาไม่ใช้กันนะ ไอเตอร์จะมายำใน meta มาเลยหมดเลยโอ้ยชิมนี่ชิวอ่ะปูเปล่าวะแก โอ้แต่ว่าแรงอยู่เด้อลูกพี่มันจะปูแล้ว น้ำแข็งเขาอย่างแรงเลยตายหมดเลยทีมเรา โอ้โหมาแล้วครับจังหวะนี้ ไอเตอร์โดนใบจาก บักอะไรไม่รู้อ่ะโอ้เขามีชินจังกับฮีมาว่ะ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โหขึ้นเพชรหนึ่งได้ป่ะสัปดาห์นี้น่าจะไม่ได้นะคนไม่พอขี้เกียจซื้อละ รูบี้หมดฮะ วันนี้สามทุ่มแล้วแต่ไม่ได้ไต่ดีอื่นเลย โอ้โหมาเลยมาเลย บ๊อบชิวๆครับโคตรโอ้โห ตึงเกินโอ้โหมากดโล่เลยตรงนี้นะน้ำแข็งไปแล้วกันจะได้จบไวๆดูดิเลนเต่าเลนผมวิ่งอย่างช้าเลย มันยืนอยู่หน้าลูเดียสนิดนึงนะคุณดูมันเว้นระหว่างพวกกองหน้ากับกองหลังนะ มันกองกลางฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเมตามารีของผมนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับก็ ไอ ดี อื่นผมก็มีธาตุไหนบ้างนะ ไอ ดี นี้ก็มีธาตุไม้กี่ตัวหนึ่ง เออก็มีธาตุไม้อยู่นะคุณดูแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยตึงอะไรนะ ไอ ดี นี้ก็อยู่เพชรสองแล้วว่าตกว่าคุณดูไม่ขึ้นเพชรหนึ่งว่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งของผมเองนะคุณดูแต่ว่า ไอ ดี นี้มันโดนแบนอะไรไม่รู้ว่ามาเข้าแบบไม่ได้อ่ะ ก็ ไอ ดี นี้ผมก็ปั้นมั่วอยู่นะกบเมื่อก่อนก็คือผมได้ตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยนะคุณดู ไอ ดี เนี้ยก็คือเอากบดันยัดเข้าไปนะ ดูที่ พี สิบหกอ่ะ มีตั้งแต่ลิติกี้อ่ะ อืม ก็ไม่ค่อยมีกบใน ไอ ดี นี้เนื่องจากมันล็อกอินไม่ได้นะ ดูนะ ไอ ดี นี้ผมเล่นตั้งแต่ตอนไหนวะ เนี่ยผมเล่นตั้งแต่หนึ่งดาวนี้อ่ะบาวนิตอ่ะ คลูโบ อืม บาซิลออสผมเล่นตั้งแต่เฟยหงนะผมว่าเฟยหงเท่สุดแล้วนะผมยังอยากได้อยู่เลยปัจจุบัน เบียโก้ด้วยนะ เอาไอดีนี้ไม่ได้บาซิเวอร์ลอสว่ะน่าจะอีกไอดีหนึ่งนะคุณดู โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันซีบอย ครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดกระดิ่งฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับจุ๊บๆฮันแน่ยังไม่กดกันละสิฝากกดด้วยครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าสู่หนึ่งแสนล้าน subscribe ด้วยนะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดอะไร